สวัสดีค่ะพี่น้องเออนี่หมูแอมพาครอบครัวแล้วกับคุณยายมาทำบุญที่วัดโคสะมังคลารามอำเภอปาปากจังหวัดนครพนมค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดโคสะนะคะ ทุกคนอยู่ที่อำเภอปาปากจังหวัดนครพนมค่ะ
เนื่องจากมื้อนี้เป็นวันพระใหญ่ด้วยค่ะพี่น้อง คุณยายเฟืองก็อยากมาทำบุญก็เลยพาเล่ามาวัดไก่บ้านค่ะพี่น้อง
พายายขึ้นไปชมข้างบนนะคะ ทุกคนข้างบนสวยมาก ทั้งหมด หก ชั้นนะคะ ทุกคนใครเข้ามาที่วัดนี้แล้วสามารถมาเจดีย์นี้ได้เลยค่ะ นี่
ที่วัดโคสะมังคลาราม มีพระมหาธาตุเจดีย์โคสะปัญโยศรีพนม สวยงามมาก มีทั้งหมด หก ชั้นค่ะทุกคน แต่ละชั้นมีเรื่องราวมากมาย เดี๋ยวหมูแอมจะพาไปดูข้างในกันค่ะ ไปกันเลย
สวยมากครับเป็นไงครับ
ใช่ค่ะ สวยมากแล้วก็สงบร่มเย็นมากนะคะ
นี่คือพญานาคใหญ่มากเลย
ใหญ่มาก
โอ้โห
มาที่ชั้นสองก่อนเลยค่ะ ชั้นนี้จะเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปปางมารวิชัยปิดด้วยทองคำบอกเลยว่าสวยมากๆค่ะเท่กับหมู่แอมกะกราบไหว้ขอพรก่อนเลยค่ะ เพื่อได้บักเจิดกลับบ้านเด้อค่ะพี่น้อง
นี่สวยไหมยายบอก
สวย
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปชั้นที่สามนะคะ ทุกคน
ยายไหวไหมก่อน
ยายไหวไหม
ไหว
ไหว ชั้นสามแล้ว
เป็นไงครับยังยังไหวอยู่ไหมครับ
ไหว
สวย
ต่อไปหมูแอมก็จะพายายมาชั้นที่สามนะคะ ชั้นนี้ก็จะคล้ายๆเป็นงานศิลปะค่ะทุกคน เกี่ยวกับวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์บอกเลยว่าชั้นนี้สวยมากๆค่ะทุกคน ยายบอกยายไม่เคยเห็นเลยครั้งนี้เป็นครั้งแรกยายชอบมากๆค่ะทุกคน
ชั้นสามค่ะ ชั้นเกี่ยวกับ
เรื่องรามเกียรติ์เฮ้ยแหมเหนื่อยแล้วยายยังไม่เหนื่อยเลย
มยราบที่กล่าวถึงข่าวเคราะห์ของพระรามที่พิเศษทำนายจากความฝันของพระราม
ไปไปต่อชั้นสี่กัน
ไปกันค่ะ
นี่คือ
ชั้นสี่ค่ะ
ชั้นที่สี่จัดให้เป็นส่วนแสดงของพิพิธภัณฑ์ วัดโคสะมังคลาราม บริเวณโถงกลางห้อง มีพระพุทธรูป สมเด็จองค์ปฐมและพระเจ้าห้าพระองค์ค่ะ ตอนนี้เราก็พายายมาถึงชั้นที่หกแล้วนะคะ ทุกคน ยายเดินขึ้นมาเองเลยแข็งแรงมากๆ ขึ้นมาบรรยากาศดีสุด
อะไรครับ
หกค่ะทุกคน บรรยากาศเย็นดีมาก เย็นดีนะ
เย็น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 
หายเหนื่อยเลย
หายเหนื่อยเลย
เดี๋ยวไปดูไปดูบรรยากาศนครพนมเฮาครับ
ไป
ๆ นี่ก็คือบรรยากาศรอบพระมหาธาตุเจดีย์นะคะ ทุกคน สามารถมองเห็นทิวทัศน์ สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ มองไปเห็นภูพานจังหวัดสกลด้วย เส้นทางเข้ามาที่วัดก็ง่ายสะดวกสบายค่ะ สามารถปักหมุดโคสะมังคลารามตาม จี พี เอส มาได้เลยค่ะทุกคน ทุกคนเห็นหมูแอมหมูเท่อยู่ตรงนั้นไหมโรแมนติกมาก นึกว่ามาถ่ายพรีเวดดิ้ง
ต่อไปไปชั้นไหนครับหมวยครับ
ชั้นหนึ่งค่ะ
ไปทำอะไรครับ
เดี๋ยวจะไปเอ่อดูหลักสูตรการปฏิบัติธรรมค่ะ ชั้นหนึ่ง
ไปชั้นหนึ่งกัน
ไปชั้นหนึ่งกันค่ะ
นี่ก็คือเส้นทางไปชั้นหนึ่งนะคะทุกคนนี้จะเป็นชั้นห้องปฏิบัติธรรมโมแอมกับยายเข้ามาก็มากราบไหว้ก่อนเลยค่ะ
ชั้น
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศห้องเรียนของนักเรียนที่มาปฏิบัติธรรมใครที่สนใจมาปฏิบัติธรรมโมแอมจะพาไปสอบถามคุณครูกันค่ะ
ค่ะ จะ เดี๋ยว
ว่าต้องทำยังไงบ้างไปกันเลยจ้า
ท่านนับเป็นเวลาเรียนนะ สวดมนต์เสร็จแล้วก็เลือกประธานรุ่น
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับท่าน
สวัสดีท่านค่ะ ขออนุญาตให้ท่านแนะนำตัวนะคะค่ะ
ครับผม ครับผม พันเอกอดิศรสิงห์พรหมานะครับ เป็นผู้ดูแลสถาบันพลังจิตานุภาพ สาขา สามร้อยสิบ วัดโฆสมังคลารามครับผมครับ
ค่ะอยากสอบถามว่าถ้ามีคนสนใจที่จะมาปฏิบัติธรรมค่ะ ต้องเริ่มต้นยังไงบ้างคะท่าน
อ๋อครับ ตอนนี้เรากำลังเปิดรับนะครับ รุ่นที่ ห้าสิบสอง หลักสูตรครูสมาธิรุ่นที่ ห้าสิบสอง ก็สมัครได้เลยครับ สมัครทางอินเทอร์เน็ตก็มีนะครับนะ ดูในในอินเทอร์เน็ต หรือจะมาที่วัดโฆษะเลยก็ได้ครับ มาสมัครที่นี่เลยก็ได้ หรือมาที่ห้องเรียนนี่เลยก็ได้นะครับ
ค่ะ
ทุกวันเสาร์อาทิตย์ ตอนนี้ก็เปิดอยู่ก็รับสมัครครับ
อยู่ อยู่ชั้นไหนคะท่าน
อยู่ชั้นที่หนึ่งพระมหาธาตุเจดีย์โฆสปัญโยนะครับผม
ค่ะ
เรียนฟรีอาหารฟรีฟรีทุกอย่างท่าน เรียนสมาธิของหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับผม
ค่ะ
ตามแนวทางของหลวงปู่มั่น เรื่องสมาธิฌานญาณวิปัสสนาครบเลยท่านนะ เรื่องของสมาธินี่ท่านสอนให้ละเอียดทุกอย่างเลยนะครับผม
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะท่าน ใครสนใจก็สามารถมาที่ชั้นหนึ่งที่วัดโคสะได้เลยนะคะ
อายุวัดไหนครับ
อายุหน้าแก่ค่ะ
โอ้มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
อยู่ใกล้ๆกัน
ครับครับท่านสาธุสาธุครับเชิญเชิญมาเรียนด้วยกันครับผมครับ
ครับ
วันนี้ครอบครัวโมแอมอิ่มบุญกันทั่วหน้าเลยใครที่อยากจะพาครอบครัวมาทำบุญโมแอมก็แนะนำวัดโคสะมังคลารามหนึ่งสถานที่สวยงามมากๆจังหวัดนครพนมเลยค่ะ
ก็ ค่ะ อืม อีก ที่ ใน